ไปกูไลฟ์ก่อนโอ้ยยุงกัดแขน
เฮด ระวังไลฟ์บินนะเพื่อน
ทำไมอ่ะ
ดูรูปภาพดิ
สวย อุ้ยเซ
เปลี่ยนกลับเปลี่ยนกลับ
ใครทักเฟซมา
เอ้าไอภาพ
แท็กไฮไลท์กูดูอีกอะตลอดเลยเบื่อ โอ้ยทำไมวิดีโอไม่ขึ้นงง
ไลฟ์งี้แล้วคิดว่าดังเหรอครับ
ไม่ครับ แล้วเป็นโรคอะไรชอบ
คิดว่าตัวเองดังเหรอครับ
19 ขวบวันเกิด ทำไมอ่ะกูดังพอ งง
เยดโด เบสมาดูสุ่มเพื่อน
ส้มอะไร
นี่ไงเพื่อน
ทำไมอ๋อเพื่อนกูลืมไปว่านารากะมันไอ้นี่ไม่ได้มัน
ทองแดงทองแดงทองแดงโอ้โห
stream ไม่ได้ ใช่ใช่
ทำไม stream ได้
มันแชร์จอไม่ได้นารากะ
มาล็อกจอไม่ได้เฉย
แป๊บนะ
ๆมันล็อกจอไม่ได้เฉยๆเพื่อน
แพ้สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเข้าไปพี่ด้วย แป๊บนะแป๊บนะมันแก้ไงอะประเดี๋ยวมันมีวิธีเพิ่มแบบเกมเข้ามาอยู่ในไอเกม caster Windows key ใช่นี้ปะวะ เฮ้ยมันแก้ยังไงอะ
นาฬิกาล็อกจอไม่ได้เพื่อน
ทำได้
ไม่ได้
โอ้งั้นก็ stream ไม่ได้จบ
ทำไมเพื่อนทำไมเพื่อนเพื่อนต้องสับไปสับมา
กูพับจอตลอด
โอ้โหเพื่อนเอ้ยชีวิต อะไร Roblox ต่อไป
น้องจะเล่นเกมอะไรเนี่ย
Roblox ไปนาฬิกาไม่ได้ก็ไม่ต้องเพื่อน
ไปคนดู Roblox ต่อ
มันก็เหมือนโลกที่ไม่มีเธอเพื่อน โลกที่ไม่มีเธอ ตาเดโมตากีสุ ตานี่มีเพื่อนไลฟ์อยู่ไง
เออไรละ
ไอ้ควาย
ทำไม
ไลฟ์ไม่บอกเพื่อนเผื่อร้องเพลง
อีอ้วกแตก ได้ละคนดูชิวนิ่มจิ๋วติ๋มต่อต่อเนี่ยเสเดี๋ยวเออ
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ
อุ้ย
ผมชื่อพาย
ตอนพีเตอร์เมนพอโก ไงเขาจำกูได้อยู่
ใครอ่ะ
พีเตอร์ขอเมนสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชายผมสวัสดีครับ โอเค
เบียวยังครับเราอะเพชรเบสเราเลิกเบียวอย่างเนี้ย
กูเข้า defense มาแล้วเล่นแบบอะไร
Anime Defense ก็ดีนะเพื่อนแต่ว่าไม่ค่อยมีไฟมาตอนนี้
เฮ้ยแล้วกูตั้งปกนาฬิกาไว้แล้วว่ะเพื่อนไม่เล่น Roblox กูก็ไม่บอกกูไอ้เหี้ย
เปลี่ยนปกดีเปลี่ยนปกดี
โอเคเปลี่ยนปก เปลี่ยนปก
มันเปลี่ยนตอนนี้ได้
เออได้ได้เปลี่ยนไปเลยแล้วมันรูปมันอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยหลายหลายรูปเหลือเกิน เป็นนะอันนี้ปะวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> รูปอันไหนอ่ะ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วมาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนขึ้นมาเพื่อนดูหน่อยดิสวัสดีครับพี่ชายผม
คืนแล้ว
ได้ละ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูไปเลย ใครไม่โพสอีกอ่ะ
ไปเปลี่ยนแล้ว นาราเคคืออะไรเพื่อน
ชื่อ
เปลี่ยนคำอธิบายด้วย
อ๋อ นาราเคมึงอ่านดิแปลดิแปลดิเคคือตัวอะไรแบบ
เคก็
กอไก่
เคอ่ะ
กอไก่ภาษาไทยอ่ะ
อืมก็กอไก่เพื่อน
ก็เป็นกอเองอ่ะ งงดิ
คืออะไรเพื่อน
เอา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  เอา เอาเออเออแดก มากูเปลี่ยนละ เปลี่ยน defense
ใครจะใช้สมบัติเทวะใส่กูวะเนี่ย
กูขี้เกียจตั้งละเอาเป็นอย่างนี้ละ เล่น defense เหรอมีอะไรให้เล่นอ่ะ
ลงเลนไงครับ
100,000เพชรตามรูปมีให้เห็น อุ้ยมีคนไลฟ์สดเกมผีอยู่ อยากไปเล่นวะ ไหนเพื่อนปกไม่เห็นเปลี่ยนเลยมึงหลอกลวงกูเหรอ
รอเวลาดิ
มึงหลอกลวงกูมึงบอกกูเปลี่ยนแล้ว เนี่ยพี่เตอร์เมนโพสเลยแสดงว่าแจ้งเตือนนะฮะเขาเปิดการแจ้งเตือนกูไว้เห็นปะ เฉยเฉยเฉย เฉยเฉยเขาเปิดการแจ้งเตือนกูไว้เห็นปะ
อุ้ยโดมินัสเก๋คือโดมินัสเอ้ยคือโดนวอคิรีเก๋อะไรล่ะว้ายเขินเลย
เฮ้ยทำไมอะ โอนยังครับแม่งไม่ไว้ใจกันอีกอะอีกแล้วอีกแล้วตลอดเลยแม่งจะมากลางก็คือไม่ตกลงกันก่อนแล้วจะมากลางเนี่ย แล้วพอมานั้นก็แบบคนเป็นกลางก็สิเขาสึกอะผมไม่รู้จักครับ ผมเสียความรู้สึกนะการได้พูดกับผมแบบนี้ หาคนบริจาคเพชรไม่ใช่ดาวครับผมอยากอีโว อะไรเนี่ยว่าไง ยังเดี๋ยวเขายังไม่โอนตังเลย เซเบอร์อีโวเซเบอร์ แม่งเนี่ยตัด เองเปลี่ยนเฟซเหรอใช่ครับพี่ใช่ใช่พี่ add เฟซผมใหม่หน่อยเลยว่าหรือเอาเฟซพี่มาได้ ใช่ผมเปลี่ยนเฟซแม่งเน็ตตัดเพื่อนอยู่ไหมเนี่ยโอ้โหว่าแล้ว
อยู่
เอองง นี่ไงเฟซก็มาแล้วเออแล้ว add ยังไวอะ ส่งของได้ครับโอเค แม่งหลุดเกมไอ้ห่า
อือใครยิงเนี่ย
อยาก AFK แบบ10จอวะเพื่อนตอนแรกอะ หาเงินวันละ3-4แล้วอ้าวร้อยสบายเลย ตอนนี้ต้องพึ่งสคริปต์มาอย่างเดียว
ชื่อ
แต่ก็อยากให้ลูกค้าได้ของดีๆก็คือต้องไม่ใช่สคริปต์นะ ไม่ต่างกันอะสคริปต์ก็คือสคริปต์ก็
มือสดนะครับ
macro เหมือนกันแหละไม่มีอะไรต่างกันหรอก นี่จินเบย์เพื่อนต้นเกมดี มีคนบอก ขออนุญาตเปิดเอฟเฟกต์นะเพื่อความสวยงาม กล้องเขย่าปิดไป ไปไปไปเฮ้ยทำไมเริ่มไม่ไหวแล้ววะจินเบย์กู เฮ้ย
เล่นแหละตอรี่
แกตอรี่ดินี่เพิ่งผ่านไม่กี่ด่านเลยไม่มาละ จินเบย์ เนี่ยพี่เตอร์เอฟเอกูมาแล้วนะเป็นไงล่ะ เออ เขาบอกกูเปลี่ยนเฟซเหรอ ขอแคปไปก่อน คนดังมาเมนโพส เมนคลิป คนดังมาเมน มาเฮ้ยอยากอีโวตัวนี้ป่ะอุ้ย ทั้งหมดมันนี่แล้วนี่อยากอีโวอะ
เรียบร้อยอินิทิว ที่แบบเปิดหมด
เชี่ยแม่เพื่อนมันเป็นเอฟเฟกต์ตอนตีป่ะวะไอ้ใช้นี่เนี่ยหรือเหมือนเดิมแค่มีเอฟเฟกต์อย่างเดียว
เหมือนเดิมเลย
โอเค เปิดเสียงแค่นี้พอเสียงมันดังเกิน เอออยากไอ้นี่ว่ะอยากแบบไลฟ์ไปแล้วแปะโฆษณาเพื่อนเพื่อนมีเพจนะ
เอายูจิ
อยากโฆษณาให้เพื่อน
โอ้ย จะดีเหรอเพื่อนเดี๋ยวมันดังอะดิ
ใช่เหรอ
เกรงใจดิ
โอ้โห กลัวดังเหรอเพื่อน
อืม
ขายจิเบ้ก่อนเลย ฉีดมาก โหใช้นี่ทำเห็น 5% ละเพิ่มมา ขายได้ปะครับ เสนอ20อุ้ยเจือนดิ เจือนดิ เสนอ20ไปอะ ซื้อขายโดนแบนนะผมจ้องจะแบนอยู่นะ งบ 5,000 หาคนใช้หนี้บัฟ 0.1
เยียไหมน้อง
มันมีโลอุ้ย ดีหรือไม่ดีซุ่มอันเดียวโหดแต่ไม่ใช่ใช้นี้ ดีดีดี เอ้ยลืมแล้วลืมอะไรบางอย่างไป สั่งป้ายรับกลางไปนี่ว่าเขาบอกว่าจะเสร็จ3-4 ชั่วโมงอ่ะนี่มันกี่ชั่วโมงแล้ว สั่งไปตอนบ่าย 2 โมง 3 โมง 4 โมง 5 โมง 6 โมง6 ชั่วโมงแล้ว เป็นไง บ้าง6 ชั่วโมงไม่ได้อีกแล้วแม่งเลยติดนิสัยแบบว่าพอไม่ตามไม่คือไม่ส่งจริงๆอ่ะ แม่งพอตามก็ อย่างงู้นอย่างนี้ เฮ้ย เขาโอนทางไหนมาไว้ ยาวไม่เหลือตัวกี่ร้อยละโอ้โหถ้าต้องกินตัวร้อยนะเดี๋ยวซื้อเลย พร้อมซื้ออะตัวละร้อยอะ อุ้ย ทำไมตัวอ้วนอย่างนี้ แต่ใช้นี่ยังสวยขออนุญาตอวยนะรออีโวก่อนเห็นว่า แนะนำเข้าวอลครับโอ้โหเปลี่ยนใจไปจังอะ เขาบอกจะ50 บาทเปลี่ยนเข้าวอลเลยอะ น้อยใจว่ะ เอาค่ากลางมาโดเนทได้ว่ายังอยากแบบมีหลอดโดเนทขึ้นอะ เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน
ไม่อยู่แล้ว
อ้าว
โอ้ยมันเปิดมโหฬารกาย
ไหนอะ 185 185
จะฆ่ามันยังไงดีวะอินิทิวเหรอ
185 180กี่ใช่ไหม กี่ อีที อี สอง ผมแบบว่าบวกหนึ่งให้หน่อยก็ได้นะ เออว่ะสากการให้งี้น่าให้โดนบิด น่าให้แม่งโดนบิด เยอะ
What the
งั้นก็แสดงว่าเวลาสุ่มทีละเพชรก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนี่มา ขออนุญาตอัพเวลนะ ขออนุญาตอัพเวล ขออนุญาตอัพเวล เฮ้ยน้องคนที่ stream ดู stream เมื่อวานเป็นหนึ่งนะถามน้องก่อนว่าน้องจะมาดูไหมวันนี้ อุ้ยโถกดอะไรไปดูอีกอะ บอกน้องก่อนว่า stream มันนะ เผื่อน้องจะมาแบก อุ้ยเชย จินบี นี่แหละทันไหม สวย ไหวไหมน้อง ไหวไหมน้อง เราไปพอ
กูสแปมจัด
ยุคที่รวยสุดคือยุคอะไรเพื่อน ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
อะไร
ยุคที่รวยสุด
ผู้นำประเทศ
อะไรเนี่ย กูถามว่ายุคที่เล่นแล้วรวยสุดอะใน
อืม
Roblox อะของมึงอะคืออะไร
อืมเป็นยุคที่ผู้นำประเทศไม่มีอ่ะ
โหยพี่ไม่เข้าใจ มีไลฟ์เดินแจ้งเตือนจะบินภายใน5 นาที เอางั้นก็ต้องออกเลย จบเลยเซ็งว่ะ พัด50 บาท พัด50ก็ดีแล้ว ออกก็ถือว่าบุญแล้วบองตรง ปั๊ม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  120 ขอ <sighs> ขายรีโลแบบไอ้นี่เพื่อนขายนอกฮะขายนอกเขาแพงอะ
อะไร
ไอ้หลังรับซื้อไอ้หนึ่งอะ ขายหลังเท่ากับรวย หลังฟ้องแอดมินเท่ากับสวย ไม่ฟ้องหรอกซื้อทั้งคู่ มึงฟ้องมึงก็โดน ฮาคาริ200 300มีให้เห็นอะ ทรงนี่500มีให้เห็นอะ มีให้เห็นทุกราคา อืมจะหลับจะหลับเฉย ง่วงนอน ง่วงนอน โอ้โหไม่ทันได้ตีนี่เลย ตี เอาพันท้าย โอ้ยเท่าไหร่เลือด โอ้
เฮ้ยตึงอยู่นะ
นี่อ่ะ เนี่ย คาตาคุริมา ว้า เกลือเพื่อนเกลือเพื่อนเกลือ
อืม ทำใจอะ
ลงมาได้สักอันเพชร130เพื่อนมาแบบด้วยกันเพื่อน
แมปอะไร แมปอะไร
ได้หมด ก็ไหนมาหาเลย เพื่อนเราจะบอกใส่ให้มันได้ทนยินโอเชนเนี่ย วันหลังไม่สุ่มตัวนั้นแหละ อีกอะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นดีกว่า เดี๋ยวที่พอใช้ราคาเมื่อกี้แน่เลยใช่ไหม เดี๋ยวดูสิ โอเคไม่ใช่ ละเฮ้ยเออ อีดิปาดิอาเปปีปีปีอะอีดิปาดิอาปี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  แมปไหนดีเพื่อนเข้ามาดิเพื่อนหามาดิเพื่อน
คิดอยู่เนี่ย
อันนี้เพื่อนแชมเปี้ยนนะเพื่อน เยชาโดที่เคยเล่นกันอะ
แมปอะไรวะ
เออเกมเล่น stream แบบนี้คนจะดูป่าวะอ่ะ
โอ้โหเกมยังเก่า
เออเก่ากี่เดือนละ4 5 6 เดือน7 เดือนละ ไม่อยาก
เพื่อนพอเพื่อน
ฮะ
เก่าเกิน
ไม่เล่นละหมดปัญญาแล้วเพื่อนหมดปัญญาเล่นละ ไม่รู้จะเล่นอะไรดี
คิดอะไรเรื่อยเปื่อยนั้น
เนี่ย โอ้ยเหี้ยเช็ดไป โอ้โน
ก่อนเลยเพื่อน
ฮะ
ป้ายหน้าเลยเพื่อนไว้ป้ายหน้าคุยกันมั้ย
เฮ้ยตีแรงจังวะ เกมที่คิดถึงเพื่อน โอ้โหมันบัฟตลอดเวลาเลยไหมเนี่ย
อืแต่งเป็นชุดสีอะไรดีกูกำลังแต่งตัวอยู่เพื่อนกำลังคิดอยู่
โห
จองชุดด้วยกัน
แมปตาย ไปเปลี่ยนคนดูแล้วเกมไปดีปะ
ทำไม
นี่เกมดีครับพี่พูดจาหยาบคายตบปากแตกอะ กูปิงหรืออะไรเนี่ย <laughs> ทำไมนี่มันภาพไม่โหลด แล้วเพื่อนได้ยินปะ
ได้ยิน
ไม่ในกาสีคนดูก็หายเลย โอ้ย สิ่งเป็น โหในโคตรแรงเลย3,000 เมกเพื่อนเล่นคิงเลกาซี่ไหมเพื่อน
อย่าเลยไม่หนุก แบบเก่าแล้ว อาการมันเป็นยังไงมันคิดแบบไม่ออกหรือยังไง
มีเคี้ยวไหมล่ะ เนี่ยยังปิงกันเลย
อืม ไม่รู้สิก็
แล้วเน็ตไปโหลดคืนเลยวะไม่น่ามาเกี่ยวเออ ก็โหลดนี่วะ
ไปเข้าห้องน้ำกันเดี๋ยวมา
แล้วใครก็ขี่รถ
เดี๋ยวมา
โคตรพ่อโคตรแม่ ตัง อืมอืม อืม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  Anime Defense อะไรอ่ะ Anime Dimension Simulator คนเล่น6,000เน็ตมันปิงหรืออะไรวะงงวะแป๊บนะ ทำไมมันเล่นไม่ได้วะ โอ้เน็ตเหมือนติ้วเลย ฮะ